สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้มามืดๆนิดนึงแล้วเห็นกองพะเนินเทินทึกข้างหลังปะ
โอ้
กระเป๋าเดินทาง
วันนี้มีเรื่อง มีเรื่องตื่นเต้นค่ะ
คือเรากำลังจะไปฮอกไกโดกันค่ะ แล้ว flight จริงๆเราอ่ะก็คือออกจากสนามบินสุวรรณภูมิตอนตีสองเราก็เลยแบบ plan ว่า
จริงๆเราจะเดินทางด้วยสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะคะ
สายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะคะ
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยออกเพราะว่ามันมีเวลาอยู่เพราะเดินทางตีสองเนี่ยตอนเนี้ยประมาณสี่ทุ่ม
ใช่ ตอนตอนนี้สี่ทุ่ม
นะคะ ก็จริงๆมีเวลาอยู่เยอะแต่ว่าเมื่อกี้สายการบินโทรมาบอกว่ารู้หรือยังคะว่าสายการเออว่า
อืม
flight ที่เราที่บินจากฮ่องกงที่เราต้องไปต่อเครื่องแล้วไปฮอกไกโดเนี่ย
อืม
มัน cancel
โอ้ my god
เขาก็เลยเราผมก็เลยถามว่าเอาไงครับพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวหาตั๋วการบินไทยให้แต่ว่าถ้าตั๋วการบินไทยคือออกเที่ยงคืนจริงๆแล้วถ้าเที่ยงคืนเราต้องถึงสนามบินแล้วจ้า
ไม่ใช่เที่ยงคืนไม่ใช่เมื่อกี้ฉันฟังคือห้าทุ่มอะไรไม่รู้
ห้าทุ่มห้าสิบนี่แหละนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ก็คือเนี่ยก็เหลืออีกสองชั่วโมงโซเราต้องขึ้นเครื่องภายในเช็คอินภายใน ต่างประเทศมันเท่าไหร่วะ
สี่สิบนาทีป่ะ ชั่วโมงหนึ่งสี่สิบนาที
เฮ้ย ชั่วโมงกว่าชั่วโมงสิบห้านาทีเออหรือสักอย่างเนี่ยมันเราไม่รู้ทำไงเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไป
อือฮึ
standby ที่สนามบินก่อน
ใช่เราก็เลยเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามติดต่อให้ก่อนแต่เราก็แบบไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าจากบ้านไปถึงสนามบินก็ใช้เวลาแบบอย่างเร็วเลยนะก็คือสี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า
เราไม่รู้ละทำไงละ เดี๋ยวเหยียบมิด ไปรอก่อน
ออกไปก่อนไปรอก่อนแล้วถ้าเกิดมัน fail เราก็จะแบบเกาะเคาน์เตอร์อยู่อย่างนั้นอะหาเรื่องอยู่อย่างนั้นอะ
เออไม่ถึงหาเรื่องหรอกเดี๋ยวไปดูว่าเขาหาทางออกให้เรายังไงเพราะว่าเราจองรีสอร์ทไว้เรียบร้อยหมดแล้วจองรถจองอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทำไง
อ่ะโอเค โอ้ย ถูก แล้วประเด็นคือ จากกำลังจะแบบชิลๆตอนนี้คือนกมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า
รีบเลย จะได้ขึ้นไปหรือเปล่า
จะเป็นยังไงนะคะ น้องเกณฑ์
เราอาจจะไม่ได้ไปแล้วเนี่ย
เราจะ เราอาจจะไม่ได้ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราต้อง
ทำยังไงดีอะ
ต้องพยายามนะสู้ไหม
สู้สู้โอ้โห
สู้นะเรายังมีความหวังอยู่นะ
เกณฑ์นะอุตส่าห์แหกขี้ตา <laughs> ยังไม่นอนปกติสามทุ่มนี่คือหลับไปแล้วนี่ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะเจ๊เกณฑ์เป็นไงคะ
ได้เลยนะเนี่ย
ช็อกไปเลยอะ
ช็อกเลย
แล้วคือคือมันไม่ใช่ความผิดเรา มันเป็นสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยฉุกเฉินมาก แล้วป๊าป๊าก็คือเมื่อเย็นป๊าป๊าบอกว่าเช็คแล้ว flight ยังอยู่เลยใช่ไหม
ก็ยังดูอยู่ไฟยังอยู่เลย นี่เจ้าหน้าที่อยู่ๆก็โทรมาบอก โอ้ย
โอ้ย my god my god
อืม
flight ขากลับ ถ้า flight ขากลับผู้โดยสารจะออกกลับวันไหนผมจะได้ทำ booking ให้เลยเหมือนกันครับจะเลื่อนออกไปอีกก็ได้หรือว่าจะยังไงก็ได้ครับ
เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวนะ แล้วแล้วถ้าตั๋วพรุ่งนี้ก็คือมีแน่
จะลองทำเข้าไปก่อนครับ
เพราะว่าวันนี้ยังไงเราก็ไปไม่ได้อยู่แล้วอย่างนี้ป่ะครับ
เอ่อใช่ใช่ถ้างั้นให้ผมลองลองให้นนท์เขาทำให้ก่อนนะครับ
เออได้ครับแล้วเลื่อนวันกลับไปหนึ่งวันละกันครับเป็นวันที่
จากจากเดิมเป็นจากเดิมวันที่หกจะเลื่อนเป็นวันที่เจ็ด
วันที่เป็นเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวจะให้ confirm นะจะให้ลองทำดูก่อนไหมครับ
ครับครับครับถ้าถ้าลองทำทำเลยครับอย่างนี้ผมไม่ต้องไปเลยถูกไหมวันนี้ยังไงก็
ใช่ใช่ใช่
ตกไม่ไม่มีไฟล์ไปแน่นอนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าการบินไทยเขาเต็ม
ไอ้ยา เต็มเลยใช่ไหมไม่ไม่มี waiting list อะไรเลยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ ไม่มีเลยเพราะว่าลองจริงๆผมลองให้น้องอ่ะขึ้นไปถามที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเขาก็บอกว่าเต็มแต่ว่าผมพยายามลองแบบอัด booking เข้าไปให้มันแบบ เนียนๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทางเมืองนอกเขาก็ทำไม่ได้เพราะเขารู้แล้วว่าเต็ม
เอ๊ะการบินไทยมี flight เช้าอะไรอย่างงี้ไหม
อ่าถ้าชิโตเซมีแค่ flight เดียวเป็น flight ดึกครับ
อืมอ่างั้นคุณคุณลองทำก่อนเลยครับผมนะ
ได้เดี๋ยว confirm เป็นเดี๋ยวลองทำเป็นขาไปเป็นวันที่สองนะครับ
ครับ
แล้วก็ขากลับเป็นวันที่เจ็ดเครื่องออกสิบโมงจากชิโตเอะ
ครับครับโอเค
โอเคเดี๋ยวเราขอขอลองขอลองทำไปก่อนนะครับ
ครับครับครับแจ้งผมด้วยนะ
โอเคขอบคุณครับได้เดี๋ยวโทรกลับครับ
อ่ะเมื่อกี้ก็คือสายเจ้าหน้าที่การบินโทรมาเรียบร้อยเขาบอกว่าไฟวันนี้ยังไงก็ไม่ได้ไปแน่ๆไม่ได้ไป for sure ก็เขาเสนอทางเลือกคือไฟการบินไทยในในอีกวันหนึ่ง
อืม
ซึ่งเขาไปทำ booking อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกไหม
แต่วันเนี้ยยังไงก็ไม่ได้บินแน่ๆเขาบอก แล้วก็
เกสไปโรงเรียน <laughs> พรุ่งนี้เกสไปโรงเรียน
เอาจริงๆอ่ะสำหรับเราอ่ะเลื่อนวันมันก็ไม่ได้อะไรมากแค่เรารู้สึกว่าเฟลว่าวันนี้เราจะได้เดินทางอุตส่าห์เตรียมตัวอาบน้ำอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
เออ ว่าเตรียมตัวเรียบร้อย
แล้วก็คือแบบ
กลับบ้าน <laughs> ตอนนี้กลับบ้านอยู่ขึ้นทางด่วนมาแล้วจะไปสนามบินอยู่แล้ว
วนกลับบ้านตู้แล้วเชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก step หนึ่งคือพรุ่งนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อน
ใช่เพราะว่าเขาเข้าใจสายการบินตอนนี้ไฟญี่ปุ่นคือเป็นไฟสุดฮิตแล้วการบินไทยบินตรงอ่ะยังไงก็สุดฮิต
มันก็แน่นอยู่แล้วนะ
โอ้ my god
มีเรื่องตื่นเต้นแต่ออกทริปเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าเราจะยังไง
ว่าเดี๋ยวรอเขาอีกทีหนึ่ง
อ่ะถึงบ้าน
อืมเราไม่ได้ไปเลย
เดี๋ยวเลื่อนวันเลื่อนวันตอนนี้สถานะยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามกันต่อไปจะได้ไปไหม เป็นไร ฮะเกลือกิ้ง เกลือกิ้ง ดูสิอะไรทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดยังไง เจเจไปโรงเรียนพรุ่งนี้ รู้สึกยังไงบอกหน่อย
โกรธ
โกรธ ดูหน้า ดูหน้านาง ฮะเป็นไร ไปละดึง
เป็นลงมา
วันนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไฟด้วยนี่เราโกรธเหมือนกันนะ
เออผิดแผน
เออถ้าไม่มีไฟผิดแผนเนี่ยจะไปกันหมดอยู่แล้วอ่ะ
ไม่แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะที่พักอ่ะ
ห่วย ห่วยห่วยห่วย ก็จองไว้หมดแล้วด้วยอ่ะ
ถูกแล้วถ้าเกิดแบบว่าห้องที่เราจะเลื่อนไปพักต่อเกิดเขาไม่ว่างเราก็ต้องไปย้ายไปห้องอื่นที่มันไม่ไม่ไม่เหมาะสมกับเราอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยเวียนหัวโลกแตก
เออ นี่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคุณครูต้องงงแน่นอน
ครูงงอ่ะไหนบอกไม่มาไหนบอกว่าจะมาอีกทีหนึ่งวันที่เจ็ด
<laughs> เดี๋ยวว่าจะไปญี่ปุ่น ไหนบอกจะมาญี่ปุ่น ไปเปลี่ยนชุดก่อนพรุ่งนี้ใส่ใหม่ <laughs> โอ้ย จริงๆเลย นี่เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือ
ไม่เช้าแล้ว
เอานะเช้าถือว่ายังเช้าอยู่นะเอางี้บ่ายแล้วกันอ่ะเพิ่งผ่านมานะคะ
เที่ยงสี่ห้า
ก็คือเป็นรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราก็รอเนาะเจ้าหน้าที่ที่เขาบอกว่า
เมื่อวานเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าวันแปดเก้าโมงเดี๋ยวเขาตามเรื่องให้
โทรไปสิบกว่ารอบค่ะ หายเงียบนึกว่าแย่แล้วค่ะเพราะว่าพอติดต่อไปกับสายการบินตรงปรากฏว่าลำบากอีกเงื่อนไขเยอะกว่าเดิมอีก
อือฮะ
ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นนะคะเขาฝากเรื่องค่ะ
อืม
ให้กับเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเขาช่วยดูแล
กะเช้ากะเช้า
ซึ่ง เขาออกตั๋วให้เราเรียบร้อยแล้วจ้า เย้ ตกลงก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปตั้งแต่เร็วมากเลย <laughs> อ๋ออ๋อบอกนิดนึง
ถ้าไม่มีปัญหาอีกรอบนึงจะไปเกาะเคาน์เตอร์
บอกนิดนึง ตอนแรกเราจะบินฮ่องกงแอร์ไลน์
ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนตั๋วมาเป็นการบินไทย
ถูกต้องบินตรงสู่ซัปโปโร
นะ นะคะก็ถือว่าโชคดีแล้วกันก็ขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เราได้ตั๋วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะคะว่าทริปนี้เนี่ยแหม่เริ่มต้นก็ตื่นเต้น
ใช่
ตื่นเต้นไหมครับเกณฑ์ตอนแรกป้าป๊านึกว่าไม่ได้บินจะมาบอกเกณฑ์ว่าเครื่องบินเสียซะแล้วนะอ่ะโอเค เดี๋ยวติดตามที่ต่อไปค่ะได้บินละ
เดี๋ยวก่อนก่อนใจนี่นะเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับหลับตื่นตื่นโอ้โหเมลมายัง แต่ว่าโอเคค่ะ คลิปนี้มันต้องสนุกให้คุ้มค่านะคะโอเคไหมอ่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะ
โอเค
ติดตามคลิปหน้าไปสนามบินจริงแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย